แล้วก็ต่อจากคลิปที่ผ่านมานะเรื่องการฝืนใจ กิเลสทั้งหลายมันอยู่ที่ใจความอยากความไม่อยากความเฉยๆอะไรมันอยู่ที่ใจ นะ การที่เราเจริญสติในสี่ฐานฐานกายก็ดีเวทนาก็ดีจิตก็ดีธรรมก็ดีเนี่ย กายเวทนา นะเพื่อที่จะให้เข้าลงสู่จิตนั่นเองเราจะฝึกจิตเอากิเลสออกเพื่อให้เห็นธรรมะพระพุทธเจ้าคือ อ่าละนิวรณ์ห้าทำไอ้ ละอุปทานขันธ์ทั้งห้าปฏิบัติข้อธรรมธรรมในธรรม ถ้ามันจะแพ้บ้างก็มันจะแพ้บ้างเนี่ยก็เราก็เรียนรู้เอาไว้ แล้วเราก็เติมเริ่มต้นใหม่ เราจะฝืนใจอีก เมื่อขีดความสามารถอันเดิมกลับมาถึงที่เดิมอีกแล้วดูที่เราจะแพ้ไหม ถ้าเราเอาชนะได้เมื่อใดแสดงว่าเรากำลังก้าวหน้าแหละคุณธรรมของเราความดีของเราเจริญก้าวหน้า ไม่ว่าจะเป็นบุญญาภิสังขารหรืออเนญชาภิสังขารเนี่ยเราฝืนชนะมันก็พัฒนาขึ้นมาตามลำดับ เพราะนั้นการการปฏิบัติธรรมเนี่ยถ้าโดยตรงแล้วปฏิบัติที่จิต ถ้าปฏิบัติในฐานกายเนี่ยหมายถึงว่าเราเอาเป็นที่เกาะของสติ ถ้าเอากายนำหน้าเอาจิตตามหลังเนี่ยมันยังอ้อมไปนิดนึงแต่มันก็ยังดีกว่า ไม่ได้กำหนด ไม่ได้ปฏิบัติ ฐานเวทนาก็เหมือนเหมือนเหมือนกัน มันก็จิตแฝงอยู่ถ้าฐานจิตโดยตรงเลยเนี่ยเราสู้กันโดยตรงตรงนี้แหละ นะมันจะไปได้เร็ว บางทีเนี่ยเขามายืนด่าเราเนี่ยเราโกรธแทบตายแต่เราไม่ด่าตอบ แต่ใจเนี่ยมันโกรธหน้าดำหน้าแดงนะ แต่ถ้าเราทำใจได้เลยเนี่ยทำใจของเราให้มีพละกำลังโดยการเจริญสมถะก็ดีวิปัสสนาก็ดี เราเจริญสมถะกำลังของเรามากเนี่ยกำลังใจพึงลื้อได้ในคราวมีอันตราย เขามาด่าเราเนี่ยเรานิ่งเฉย ถ้าเรามีปัญญาเขาด่าเราเราวางได้ปล่อยวาง เหมือนกับว่าแท้ที่พระพุทธเจ้าแสดงไว้เนี่ย พราหมณ์มายืนด่าพระพุทธเจ้าเนี่ย ด่าอยู่นั่นแหละพระพุทธเจ้าก็เลยบอกดูก่อนพราหมณ์ นะตถาคตจะเล่าอะไรให้ฟังบอกว่าถ้ามีญาติของพราหมณ์เนี่ยมาเยี่ยมพราหมณ์อยู่แล้วก็พราหมณ์ก็ยกน้ำมา ให้ญาติ แต่ญาตินั้นไม่ดื่ม แล้วก็กลับไปน้ำนั้นจะเป็นของใคร พราหมณ์ก็บอกก็มันก็กลายเป็นของพราหมณ์เองแหละนั่นเนี่ยฉันใดก็ฉันนั้นพราหมณ์ยืนด่าเราตถาคต ตถาคตไม่รับ สิ่งเหล่านั้นมันก็กลายเป็นของพราหมณ์อยู่ดีแหละ นะพระพุทธเจ้านั้นท่านเต็มทั้งเจโตทั้งปัญญานั้นเต็มหมดจิตของท่านก็สงบปัญญาของเราก็แจ้งของท่านก็แจ้ง สามารถผ่อนวางและอธิบายทำให้ฟังได้ เพราะนั้นถึงเราจะไม่ถึงพระพุทธเจ้าอะไรเราก็ทำให้มันดีที่สุดแต่ที่สุดจิตสุดใจแล้วก็สามารถผ่อนวางได้ก็เจริญศีลสมาธิปัญญานั่นเอง แต่ความเร็วทั้งหลายเนี่ยนะ ในฐานจิตดีที่สุด ถ้าฐานกายเนี่ย อ่ามันก็เป็นที่ประคองสติของเรานะ ได้ นะแต่จะให้มันไวเท่าฐานจิตไม่ได้หรอกถ้าทำจิตได้เนี่ยนะ สามารถข่มทับได้และสามารถปล่อยวางได้ นะจะดีที่สุด นะแต่ว่ากายก็ทิ้งไม่ได้เวทนาก็ทิ้งไม่ได้นะเพราะว่ามันต้องหมุนวนไปในสี่ฐานเนี่ยเพราะชีวิตของคนเรามันมีกายกับใจไง และมีอะไรบทย่อยหยาบต่างๆเนี่ย เพียงแต่ไปมีจะเจริญสติสัมปชัญญะเนี่ย นะบางทีเราก็ผ่อนตามความอยากบ้างบางทีเราก็ฝืน ก็ขึ้นอยู่กับการกระทำของเราเนี่ย นะสบายก่อนลำบากทีหลังลำบากก่อนสบายทีหลัง เราก็ดูเอาแล้วกันก็เจริญแค่สติสัมปชัญญะมันเต็ม